ครูโมนาพากินพาเที่ยววันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ถ้ำกระแซ ทางรถไฟสายมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ วันนี้มีเวลาแวะไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แต่ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ เช็คอินจุดแรก ทีมงานของพวกเราก็ไปถ่ายรูปกันก่อนเลยค่ะ จะโพสต์แบบ Gen X หรือว่า Gen Y ก็เป็นภาพที่มีหลักฐานครบ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศและป้ายสถานที่นะคะ จากนั้นเดินต่อไปตามรางรถไฟค่ะ จุดที่ไม่ควรพลาดคือเข้าไปชมความงามของถ้ำนะคะ ด้านในมีพระพุทธรูปที่งดงามประดิษฐานอยู่ค่ะ ด้านในจะมีหินงอกแล้วก็หินย้อย แล้วก็มีน้ำที่หยดลงมาตลอดนะคะ เดินออกมาก็ถึงจุดไฮไลท์ค่ะ มองเห็นรางรถไฟเลียบริมหน้าผา อีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่น้ำแควล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีค่ะ ถ้าวันไหนฝนตกหนักน้ำจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าวันที่แดดดีน้ำจะใสมาก จุดนี้สวยจนหยุดมองไม่ได้เลยค่ะ วันนี้โชคดีมาก รถไฟผ่านมาพอดีเลย นักท่องเที่ยวก็โบกมือยิ้มทักทายให้กันเต็มโบกี้ไปหมดเลยค่ะครูโมนาก็ไม่พลาดที่จะบอกว่า Welcome to Thailand ใครมีโอกาสแนะนำเลยนะคะ ว่าต้องมาที่นี่สักครั้ง เพราะถ้ำกระแซถือเป็นจุดหนึ่งของทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนถึงความทรงจำอันเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นความเข้มแข็งของมนุษย์ และความทรงจำในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่วันนี้กลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงาม ที่คนทั่วโลกต้องเดินทางมาที่กาญจนบุรีค่ะครูโมนาขอตัวไปวิ่งตามรถไฟก่อนนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย